เช้าอย่างนี้ก็เอาอาหารมาให้ไก่ เมื่อวานนี้สับ สับฟักมาให้สองลูกกินดีดี ฟักใหญ่ ไม่มีคนกินก็เลยเอามาสับให้ไก่ พอบ่ายแล้วก็ต้องเก็บไข่ค่ะ รายได้บ้านสวนค่ะ อย่างนี้แหละ ไม่มีเงินเดือนกินแล้วค่ะ ออกจากงานแล้วก็มาอยู่บ้านสวนอย่างนี้แหละ ฝนตกหนักน้ำท่วมคอกไก่แล้ว ตกได้ตกดี น้ำท่วม จิ้มมะละกอต้นเล็กไปโปะ ดูสิมันจะท่วม มันจะรอดไหมน้ำท่วมมันอีกแล้ว นี่แต่ก่อนปลูกไว้สามต้นนะตรงนี้ข้างๆครัว ปลูกไว้แล้วฝนตกอย่างนี้แหละ ไปหมดทั้งสามต้น อันนี้ลงใหม่สองต้น นี่ต้นหนึ่ง นั่นต้นหนึ่ง กำลังจะเขียวยอดกำลังเขียวฝนมาท่วมอีกแล้ว ฟ้าสว่างออกแป๊บเดียวฝนก็มา สว่างออกแป๊บเดียวฝนก็มา น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมโรงรถ ตกทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์นี้ น้ำท่วมสวนหมดแล้ว อันนี้กล้วย กล้วยสวยๆค่ะ ที่นี้กินไม่ทัน ก็ให้ไก่ไปมั่ง คนกินมั่ง กินไม่ทันแล้วเสียดายค่ะ ลูกมันโตดี มันสวยดี เนื้อเยอะก็เลยเอามาตากค่ะ ทำกล้วยตากไว้กินเอง อันนี้คือไข่ที่เก็บวันนี้ค่ะ เก็บวันนี้แล้วก็จะมาใส่แผงแล้วก็ขายค่ะ ตามไซส์ค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ตามราคาไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็กก็ราคา ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ สูงสุดค่ะ ข้าวทุ่งกุลาคัดด้วยมือ มีทั้งเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามค่ะ เกรดสามคือข้าวปลายปลายข้าว เกรดหนึ่งคือเม็ดล้วน เกรดเกรดสองคือเม็ดหัก เม็ดไหนหักก็เอามาทำเป็นเกรดสอง อันนี้เกรดสองคือเม็ดหัก อันนี้คืออันนี้คือเกรดหนึ่ง อันนี้เกรดหนึ่งเม็ดสวย เนี่ย นี่เกรดหนึ่ง ข้าวเกรดหนึ่ง
งานไทยนะ
เนี่ยข้าวปลอดสารนะ ต้องร่อน ร่อนเอาเม็ดไม่สวย หรือถ้ามันมีดอกหญ้าก็เอาออก
ไม่ได้ฉีดยา
ข้าวไม่ได้ฉีดยา ข้าวปลูกแบบธรรมชาติ เนี่ยคัดแบบมือเลยแบบชาวบ้านเลย ไม่ต้องใช้โรงสีคัด คัดด้วยมือ เนี่ย เนี่ยคัดออกมาสวยๆแบบนี้ หอมหอมข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ข้าวเม็ดสวยๆ คัดแบบโบราณ คัดข้าวแบบโบราณ กิโลละสี่สิบห้าค่ะ สวยๆ รองลงมาก็ตามเกรดข้าว จะเอาเม็ดหักหรือเม็ดล้วน เม็ดล้วนก็สี่สิบห้า
คนเขาสิขายมั้ง
อันนี้กุ้งขึ้นมาจากบ่อค่ะ อัดน้ำแข็งส่งให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งก็ต้องส่งให้ค่ะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดสามสิบโล กำลังอัดน้ำแข็ง แล้วก็พอดีเขาจะไปต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยเอากุ้งไปส่งเขาด้วยค่ะ กุ้งรอบนี้ตัวไม่โตค่ะ เพราะว่าฝนมันตกทุกวัน แล้วทำให้กุ้งไม่โตค่ะ กุ้งก็เลยตัวเล็ก ช่วงนี้ไม่มีไซส์ใหญ่